สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเราก็ มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ21นะคะก็หลุดไปนะคะส่วนล่าง13นะคะก็หลุดไปเนาะ นอยพิเศษนะคะ06ก็เข้านะคะ0เอาใช้ปากกาสีดำเฉยเลย06เนาะมานะคะ ส่วน39ของเราก็หลุดไปนะคะตัววิ่ง9มานะคะ นอยปกตินะคะ09นะคะก็มาตัวเน้นมาตัวชอบเข้าตัวตรงนะคะ ส่วน70นะคะ พี่น้องแอดมินจะเขียนว่า70ทำไมเอา67ล่ะพี่น้อง แบบนี้ก็มีนะคะหลุดนะคะ จะเอา70ไปเขียน67ได้ยังไง นอย VIP นะคะ27นะคะตัววิ่ง7มานะคะ ส่วนล่าง44ก็หลุดนะคะดวงที่จะไม่มาเนาะพี่น้องเนาะ ดูซิรูด0มาเอา67เฉยเลยเงือดหลายพี่น้อง โอเคนะคะสรุปเข้ามา2หน่อยนะคะเกือบแตกบนล่างนะคะนอยปกติเนาะพี่น้อง นอยพิเศษเข้า06นะคะส่วนนอยปกติมา09นะคะ07เอาเป็น67เงือดหลายพี่น้อง โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าวันที่19นะคะเดือน10ปี64นะคะ ฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเนาะ เด่นนะคะ วิ่ง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะเป็น 6 9 1 8 นะคะ ส่วนชุดเด่นของเราก็จะเป็น 1 นะคะ ชอบ 1 วันนี้นะคะ เราก็มารูด 1 กันนะคะ ก็จะมี 1 0 1 2 1 3 1 4 1 5 ลืม 1 1 แล้วพี่น้อง 1 1 นะคะ 1 6 1 7 1 8 1 9 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 19 นะคะ 11 18 นะคะ 15 14 เนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า